สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุกานดา บุญธรรม ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทอผ้าพื้นเมือง ได้รับการอุดหนุนเงินจากกลุ่มสตรี ของอำเภอโพตาก แล้วก็มาผลิต เพื่อพัฒนาเพิ่มเติมต่อจากผ้า พื้นเมืองบ้านโพตากเรา แล้วก็ได้จากการเป็นผ้าผืนทอผ้าผืนเราก็มาแปรรูป เป็นหลาย ๆ อย่างผลิตภัณฑ์เราได้กระเป๋าบ้าง ได้ รูปทรงต่างๆ กระเป๋าใบใหญ่ใบเล็ก แล้วก็ตุ๊กตา ไอ้ที่เป็นผืนใหญ่เราก็ใช้ไปเป็นผ้าถุงตัดเสื้อ ชาวบ้านก็นิยมใช้ แล้วก็การ จัดบูธต่างๆของเรา ก็มีแล้วก็ไป พัฒนาไปจัดบูธที่เมืองทองด้วย ในสถานที่จังหวัดหนองคายเราก็ไป พอมีรายได้มาเพิ่มเติม แล้วก็ ในชุมชนเรามีรายได้ เมื่อเวลาว่างก็มีรายได้เพิ่มเติมค่ะ